มันเผาได้ทางทุ่งนามันไม่มีปัญหาอะไร ฮะ อะไรนะ ใช่ ตัดกลับบ้านไหม
ดูแลต้นไม้ใหม่โอ้ยเสียหมดเลยต้นไม้
ป๋าไม่มาเอามาให้ตรงเนี้ยที่โล่งๆ อุ้ยมีอ้อยดำด้วยคุณ ตัดกลับบ้านเลยไปปลูก
เอาไปสิเยอะแยะเลยลูก
จะเอาเลยเนี่ย นี่ ชัดเลยเนี่ย นี่กิ่งนี้เลย เจอแล้วหาซื้อกันอยากได้ ไหนเอ่ย
ลูกปลาดุกมันซื้อไอ้ซบไปซื้อปลาดุกมาเลยฝากซื้ออีก100ปล่อยไปเนี่ย ตัวยังเล็กอยู่เลย
ว้าว
เยอะตัวใหญ่เยอะเลยนี่ เอาว่าจะซื้อไอ้ยอใหญ่ๆนิดนึงมาตั้งที่ใช้สาวแล้ว คัดตัวใหญ่ขายมั่งนะตัวใหญ่มันเยอะ ก็ปล่อยที่แรกไปตั้ง 3,000 เนี่ยมันไม่ได้เอาออกมันเลย เยอะแล้ว เดี๋ยวให้อิ่มตัดให้หมด
เอาเท่าไหร่ครับ
ก็น่ะมันเป็นวันทำไม่เต็มวันมั่งอะไรมั่งก็มากินข้าวกินอะไรด้วย
อย่างงั้นจุกจิกโอ้
200 300 บาทก็ให้มันนะ เนี่ย2 วันให้ไป600แล้วเนี่ยมาตัดได้วันก็ไม่มากอะไร
มันจะคุ้มกันไหม
มันก็มันนิดหน่อยก็ไม่ได้จ้างมัน
มันไม่ใช่นิดหน่อยอะป๋ามัน300ถ้าคนธรรมดามันไม่นี่ป๋าเอาคนอื่นมาดีกว่าไหม ไม่จริงๆไม่ใช่นี่